สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่นะครับของวันที่นะ ของวันที่ 21 นะครับกันยายน 2566 นะครับฮานอยปกติจะออกทุกๆวันนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็มาชมกันเลยนะครับวันที่ 21 กันยายน 2566 นะครับฮานอยปกติเด่น 3 4 5 นะครับ 3 4 5 นะ 3 4 5 3 4 5 นะครับเน้นที่ 4 กับ 5 นะ 8 5 5 8 9 5 5 9 0 5 5 0 1 5 1 2 5 5 2 8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 4 4 1 2 4 4 2 นะครับส่วนชุดวินนะครับ 8 9 0 1 2 5 4 นะครับประมาณนี้นะครับฮานอยปกตินะ ฮานอยปกติดู โอเคเห็นอยู่นะ3 4 5นะครับเน้นที่ 4 กับ 5 นะฟันธงที่ 5 นะครับ 8 5 5 8 9 5 5 9 0 5 5 0 1 0 5 5 1 8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 4 4 1 2 4 4 2อันนี้ชุดวิน 8 9 0 1 2 4 2 5เรือรองคือ 4 นะครับประมาณนี้นะครับ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดที่ 5 นะครับกับ 4 นะนี่นะ นี่นะครับ 5 กับ 4 นะ5 กับ 4 ส่วน 3 นี่พิจารณาดูนะครับว่าตัวไหน ชนชอบนะครับ อาจจะดูใส่กับเลขกำลังวันที่ มี 2 มี 4 มี 5 อันไหนโอ้ 5 หมดเลยมี 4 กับ 5 มาเลยนะครับตรงเลขกำลังวันนะ 4 กับ 5 เนี่ย มาทั้งหมดเลยนี่ ก็จะเลือกเอาตัวไหนล่ะคราวนี้ มี 8 9 0 7 8 9 0 7 9 0ชน 7 8 9 0 นี่เด้8 8 กับ 9นี่ 90 นะ 8 9 0 นะครับชนนะไอ้ที่ขีดนี่คือตัวเด่นนะไอ้ตัวนอกนั้นก็คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ครับตามนี้เลยฮานอยปกตินะครับชนชอบค่อยจัดไปนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีได้เฮได้คิด6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ